เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ก็แบ่งเวลาแบบหัวหมุนนิดนึง น้องมาอุบลกับใครบ้างเผื่อไปหาไปกับพี่วลูนค่ะกับแดนเซอร์ สั่งไม้เรียวสองรอบแล้วสองแถมหนึ่งลดแสดงว่ากินดีใช่ไหมคะคุณพี่คือหนึ่งเลยอะเม็ดไม้เรียวคือที่คนเปิดใจกินเพราะว่า ไม่มีอาการข้างเคียง ไม่มีอาการข้างเคียงนะคะ แล้วก็ มันไม่ได้มีแต่ลม มันมีแต่ลม
เอาเหรอเอาไหม ฮะ
อร่อย คือมันไม่ไม่มีสารสกัดที่แบบ น่ากลัวอืมมันมีแต่สารสกัดจากธรรมชาติ มาหาได้นะคะอุบลมาหาได้นะหนูเล่นที่ไหนไม่รู้หนูยังจำไม่ได้เลยเซ็นทรัลอุบลปะ เออเซ็นทรัลอุบลหรือเปล่า อุบลในตัว จังหวัดเลยค่ะพี่ๆคิดดูว่าหนูจะต้องแบบฟาสแปดกลับมา คือแบบ
หนูจะรีบหน่อยนะ
หนูขึ้นเครื่องทุ่มครึ่ง ขึ้นเครื่องทุ่มครึ่งฟังดีๆนะลงเครื่องสองทุ่มสี่สิบ หนูไม่ได้โหลดกระเป๋าคือหนูต้องวิ่งออกมาจากเกตให้เร็วที่สุด แล้วก็แป้งจะไปรับแล้วก็คือหนูต้องออกจากสนามบินออกจากเกตออกจากมาขึ้นรถอ่ะ สองทุ่มสี่สิบห้าหรือสองทุ่มห้าสิบต้องได้ขึ้นรถแล้วยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีหนูต้องถึงก็คือหนูต้องถึงสักประมาณสามทุ่มสิบห้าสามทุ่มยี่สิบอะไรเงี้ย แต่ว่าขออย่างเดียวว่าในตอนที่น้อง ในตอนที่พี่กดชาเบลไลท์อ่ะอยากให้ทุกคนอ่ะ รีวิวสินค้าให้ด้วยนะคะอันนี้คือขอเลยขอความช่วยเหลือจริงๆก่อนที่หนูจะมานะพี่ๆนะ